วันนี้สอบเป็นไงบ้างวะ
โอ้โห ยากว่ะ
ทงทงไปรีดนมแทนพ่อหน่อยพ่อปวดหลังจังเลยเนี่ย
โอ้โห พ่อ ผมรีดนมไม่เป็นเลย
เฮ้ยเพื่อนไม่ต้องกังวลไปเรื่องนี้เราเรียนมา
มืออาชีพเขารีดนมกันแบบนี้ หนึ่ง นำแม่วัวเข้าคอกเตรียมพร้อม สอง ล้างทำความสะอาดเต้านม สาม เช็ดเต้านมให้แห้งด้วยผ้าแห้งและสะอาด สี่ ตรวจลักษณะน้ำนม ห้า ตรวจเต้านมอักเสบด้วยน้ำยา ซี เอ็ม ที หก สวมหัวรีดนมปฏิบัติด้วยความนุ่มนวล เจ็ด ปล่อยให้เครื่องรีดนมรีดนมจนหมดเต้า
โดยเราสังเกตได้จากอัตราการไหลของน้ำนม หากเริ่มไหลน้อย นั่นหมายความว่าเครื่องรีดนมใกล้จะรีดนมหมดเต้าแล้ว เราก็รอดูจนเครื่องรีดนมดูดจนไม่มีน้ำนมออกจากเต้าแล้ว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
แปด ปิดวาล์วเครื่องรีดนม ค่อยๆปลดหัวรีดนมออก และสุดท้ายจุ่มหัวนมด้วยน้ำยาจุ่มเต้านม ที่สำคัญควรรีดนมให้เสร็จโดยเร็ว ไม่เกิน แปด นาที และควรรีดนมให้จนหมดเต้า
เสร็จแล้วโว้ยเพื่อน
สุดยอด มืออาชีพเขารีดนมกับแบบนี้นี่เอง
เก่งมาก
เก่งจังช่างทำได้